โทมะกับคิริลต้องย้อนฟอร์มเก่าๆไปสัก เมื่อไม่นานนี้เอง โทมะก็เพิ่งจะ แพ้ให้กับเป็นนักมวยไทยอ่ะที่มาต่อยคิกบ็อกซิ่งอ่ะอยู่สอเดชะพันธ์อ่ะผมจำชื่อไม่ได้ อันนั้นเสียงแตกนะ มีหลายคนเถียงกันว่าใครควรจะเป็นฝ่ายชนะกันแน่ โทมะเป็นแชมป์ เค วัน ซึ่งการเป็นแชมป์ เค วัน หลายคนก็มองว่านี่ไม่ธรรมดาแน่ เขามีสไตล์คาราเต้นะ อ่าเป็น footwork คาราเต้ไม่ได้ยืนพื้นแบบนิ่งๆ แบบเคียวคุชิน เป็นคาราเต้โด ส่วนคิริล ชกกับอเล็กซ์ ปลายปลายยกหนึ่งโดนน็อกเอาท์เพราะฉะนั้นฟอร์มการต่อสู้ของเขาที่มาต่อยใน ONE ก็มีแค่ไฟต์เดียว แล้วก็มีแค่ไม่ถึงสามนาทีด้วยพอโดนน็อกซะก่อนคู่นี้ผมไม่พูดเยอะ คนที่จะชนะ คือคิริลซีชิก ใครที่รอคลิปเปอร์เซ็นต์ว่าให้ใครกี่เปอร์เซ็นต์ รอไปก่อน เพราะว่า วันศุกร์นี้หลายคู่ไง ไหนจะวันอาทิตย์ที่ไปต่อยกันที่ญี่ปุ่นน่ะ ดูมวยกันตาลายไปหมดแล้วนะคนที่เห็นคลิปนี้ล่วงหน้าหลายวันนั่นแปลว่าคุณสมัครติดตาม แต่ใครที่ไม่ได้สมัครติดตามอาจเห็นคลิปนี้ในตอนที่มวยกำลังต่อย หรือล่วงหน้า หรืออาจจะมวยต่อยเสร็จแล้วเพิ่งจะเห็นก็สมัครติดตามได้ที่หน้าโปรไฟล์ ในนี้เราก็จะคุยกันถึงรูปเกมความน่าจะเป็นคาดการล่วงหน้าว่าเฮ้ยมันน่าจะยังไงวะ